ให้เสียงภาษาไทยโดย BTV Gamer
เฮ้อนี่แหละนะชีวิตใหม่ภายในคุก เพื่อนกูขอจับจูมึงหน่อยได้ไหมสัตว์จูมึงน่าจะใหญ่ดีนะเพื่อนกูขอจับมึงหน่อยนะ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 ขอจับมึงหน่อยนะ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 
ไม่ไอสัตว์กูมีแผนไว้ไอ้เหี้ย
แพ้แล้วไอ้สัตว์
คือว่ากูจะไปจับคนที่เจ๋งที่สุดในคุกอ่ะกูจะจับมาซ้อมแม่งไอ้เหี้ยแล้วคนในคุกจะได้ยกย่องกูเอากูเป็นหัวหน้าไงสัตว์มึงจำกูไว้มึงจำใส่กะโหลกเอาไว้
ฮะมึงพูดอะไรกันมึงหุบปากไม่งั้นกูจะเอากระบองฟาดหัวมึง ต่อแถวแล้วเดินเข้าไปข้างใน เฮ้อไอ้เหี้ยนั่นพูดจะมีไหมเนอะคนตัวใหญ่เห็นแต่ข้างหลังกูเนี่ยเฮ้อ นี่ไงไอ้ตัวใหญ่จับแม่งดีไหมเนี่ยเออตีแม่งไอ้สัตว์กังฟูแพนด้าเอาซะกูเหนื่อยเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยนั่นตีพี่วีเบนซินของเราอะนั่นใหญ่ที่สุดในคุกเลยนะเว้ยเออก็ใหญ่ที่สุดในคุกมึงแย่งกูทำไงล่ะไอ้สัตว์มึงถามเพื่อนกูดูเออจับแม่งแบบผมตูดเลยสัตว์เอ้ยปล่อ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 ยกูไอ้สัตว์กูทำอะไรมึง กูขอโทษกูไม่ตีมึงแล้วไอ้สัตว์ปล่อยปล่อย
หยุดนะไอ้นี่กูขอกูเป็นเกย์ไวซาด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปดูคลิปต้นฉบับของพี่เขาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมทำนะครับ ขอแหบเลย ฝากกดไลค์ subscribe ด้วย ขอแหบจริงนี่พากหลายรอบมาก ขอบคุณครับผม